เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Honda Accord ครับปี 97 กับราคาย่อมเยาอีกเช่นเคยครับ 29,000 บาทนั่นเอง เครื่องเกียร์ดีภายในสะอาดพร้อมขับได้เลย สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนได้ครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองครับควรไปดูทดลองขับกันก่อน เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ภายในยังสะอาดเบาะผ้ากระจกไฟฟ้าเกียร์ออโต้ครับเป็นเกียร์ออโต้ รถสภาพดีรถปี 97 นะครับรถปี 1997 ราคาเพียง 29,000 บาทเท่านั้นครับคุ้มๆถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนราคานี้ นะครับเบาะผ้ากระจกไฟฟ้าทั้ง4บานกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ราคาย่อมเยาครับราคานี้คุ้มแน่นอนครับกันแดดกันฝนสบาย สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ